เฮ้ยขอทำพีเก้าศูนย์สายรูดเถอะขอทำคลิป
ใครที่วิ่งมากับผมอะ
ขอทำคลิปนะ ไอเกมไอ ไอเจมไอเกมไอเกมรอพี่ไอเกมพี่
เด็กไม่อย่างเยอะเด็กมาเยอะจังขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกมพี่ขอเกมเกมตีพี่
ข้างในอ่ะซื้อก่อนข้างในใส่
สายหินมีคอนเกิด
ตายตายได้ไงวะ
ไอ้ไอ้มาร์ทว่าไงนะมาร์ท
แตก
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
หมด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 
หินหินหินมีตัวนึง
บ้านแตก
สอง สองเอหนึ่ง
ทำคลิปที่เก้าศูนย์
เอาเลยเอาเลยตามไป
พี่ว่าพี่ตายว่ะรอบนี้ไอ้เหี้ย โดนพลังของพีเก้าศูนย์อ่า
สอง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 สามตัว สามสามตัว
เหี้ยแล้ว
เฮ้ยซิกว่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ซื้อตรงไหนอะ
ต้นไม้หน้าผม
เหี้ยอะไรพลังพีเก้าศูนย์กู
เฮ้ยเอ้าตายเลยเฮีย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตามเต้บอมมา
โอ๊ยโดนซิกเคาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ขึ้น เฮ้ยของมันตีได้ไม่ได้ไอ้ที่มันเต้ลองตีเลย
ตายหนึ่งชุดเต็ม ตายหนึ่งเอ้าตายหนึ่งตายหมดตายหมดบ้านเชี่ยพลังพีเก้าศูนย์เจ๊โจ้ บ้านขาวบ้านขาวบ้านขาว ไอ้หนึ่งเสื้อแดง อุ้ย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 เอ้าเหี้ยแล้วไง
เอาเลย
โอ้ยโอ้ยยิงไม่ได้ว่ะโทษทีเพื่อน โทษทีเพื่อน ซิกมาแล้วซิกตายนี่มา
เอาพี่จ่ายไม่ได้ครับ
มีข้างบนอีกตัวนะข้างบนอีกตัว
ได้เลยได้เลย ตายตาย อุ้ยเชี่ยรูดกอดสวัสดไอ้สัส